เอ้าแม่บุภา สวัสดีครับเจ้าขึ้นมาถึก
โอ้ยหาเกือบ ลงหน้าลงหลังอยู่
บ่
จ้า <laughs> ลงหน้าลงหลัง ทั้งเปิด อัน นั่งอันนั้นขอทางอันนะ ลงไปทางคุณแล้วก็ลงจนว่าได้โทรหามาหน้าพุ่นแล้ว
อ๋อ บ่ ออกจากบ้านจังม่วงครับแม่บุภา
<laughs> ออกจากบ้าน2 โมง
2 โมงเช้า
มาหอดพี่บ่ายโมง <laughs> บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงเอาไปครับเชิญกระแปลงในครับผม เออไป โอเค ครับผม แม่บุภามาจากขอนแก่นครับทุกคน แม่บุภา FC เอาของมาเต็มคันรถเลย ไอ้ท่าจะรถ
ไอ้ความสวยๆเนี่ย
เออ อันละโอ้เอามารอบนี้แปดตัวนี่
แฟนแล้วแฟน
โอ้ครับพี่น้องมารอบนี้แปดแล้วไป ตรงปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้เราถ่ายออกมาตัวนี้ มาเป็นที่จอดรถนะครับเพราะว่า สื่อหลายสำนักเดินทางมาหลายช่องเนาะ รถจอดไม่พอครับต้องเลยปรับพื้นที่นะฮะ เพื่อเอาไว้จอดรถจอดลานะครับจะได้สะดวกสบายหารถผมยังจอดตรงถนนใหญ่เลยเพราะว่า นะ ค่อนข้างจะ ลำบากที่จอดเนาะก็เลยปรับพื้นที่นะฮะในการที่จะเอารถเข้าไปจอดได้แบบเป็นลานจอดรถยนต์นะฮะ โอ้นะฮะนี่คือความเปลี่ยนแปลงล่าสุดครับ FC ก็นี่นะฮะทุ่งนาลุงพลนะฮะ ขยายพื้นที่นะครับเพื่อไว้เป็นที่จอดรถนะฮะ สำหรับ สื่อก็คือยูทูบเบอร์นะครับหลายๆช่องที่มาทำคอนเทนต์ทำข่าวที่นี่เนาะเกี่ยวกับพิธีของลุงพลนะครับ FC ไปดูบรรยากาศข้างในกันครับแม่บุภาได้อะไรมาฝากพวกเราเนาะ
เสียใจด้วยนะคะ
ใจด้วย อีกครึ่งชั่วโมงแม่
เชิญเลยแม่ต่อยก็จะกินข้าวได้แล้วนะ
อยากกิน บักเงาะแล้วตอนนี้นะบักเงาะ
เอาลงเลยจ้ะเอาลงเลยจ้ะเอาลงเลยเอาลงเลยเอาลงเลย
เอาข้าวกำมาฝาก
เอาลงเลยเหรือแม่
เอาลงเลยผู้ชายยกโอ้ยไม่จะเอาลงเลย
อันนี้มันจำ
จะไปจบป.5 ก่อน
จิมมี่จิมมี่ห้ามบอกว่าเอาลงเลย
จำปาดงนะแม่นะ
จ้าจ้า
ได้บักเงาะมาฝากได้ข้าวกำมาฝากโอ้แม่บุภาของเรานะครับทุกคน
ฮะ แม่มาจากไหนเนี่ย มาจากขอนแก่น
แม่บุผาไงพี่เข้ม
มาจากขอนแก่นด้วยแม่หวัดดีค่ะ
ใครถ่ายผมไหมตอนผมยกนี่
แม่หวัดดีค่ะแม่หวัดดีค่ะ
ไหน
จ้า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 
อ๋อเอาไปนู่นแม่
โอ
ไอ้แม่เขามา
้แม่เอาเงาะมาแม่มีอะไรอีก
นี่คือของเต็มคันรถนะฮะ
จ้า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 
โอ
โอ้บัง
อ่ะ
มีอะไรอีกคะแม่ช่วยช่วยช่วย
โอ้เอาบักฮุ้งมาตำพร้อมบ่แม่เอาปลาแดกมาพร้อมบักฮุ้งหน้ามาพร้อม เอาแม่แม่มา
อันไหนคะ
เอานี่เอาเดี๋ยว
ลงเรียนเอาไว้ให้
อ่ะ
เอาฝา อันนี้ฝา
เยอะแยะเลยนะคะน่ารักมาก
ข้าวเหนียวดำเนาะ
FC นะคะ
แซ่บปะ
แม่
แซ่บปะ
แม่บุพาขอนแก่นจ้า
แซ่บปะ
ของกินมา
แซ่บปะ
อ๋อมีเอาเจมาฝาก
อันนี้ของแอนของแอนสำหรับคน
คุณค่ะ
กินเจ
โอ้มีของเจด้วย นี่นะคะ มีของเจมาฝาก
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศครับทุกคน
ค่ะของนะคะ
ไปถึงหอจักโลนี่
FC มีของเจมาให้แม่แอนด้วย
ประมาณ10 โลเนาะ
น่ารักมากเลยนะคะ
แม่บุพามานอนนี่เหรอคะ
ประมาณ10โลเนาะ
ยังเป็นปัญหาอยู่ว่า5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง
ถังน้ำมันตัวไหน
ตัวสิมาฮอดปีมันสิบ่ได้นอนใส่บุนี่
ไปนอนบ้านเขียวยัดแยะยัดแออัด
เอามาชุดเดียวจ้อย
ไปนอนกับแม่มาต่อยเด้อขึ้นนี่
ซื้อใหม่แม่ตลาดหลายอยู่เด้ ไปแม่นั่งก่อนเดี๋ยวไปนั่งข้างใน
อันนี้เอามาให้กินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะคุณแม่บุภาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หาใหญ่กันหาใหญ่กันหาใหญ่
เอาแล้วพี่น้อง
น้องคอยแบบ
มาแล้วค่ะ
หาใหญ่หาใหญ่
น้องสาวข่อยมาโอ้ยล่ะ มาได้จังใดล่ะ
ขี่รถมาตัวยาย
คิดฮอด คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดเมื่อทุกช่อง
เราขี่รถมาตัวบางยาจะเศร้าพุ่นน่ะ
เราก็คิดฮอดอันมาเป็นกำลังใจให้เนาะ
เกือบบ่ฮอด หลงทางอยู่
เราก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงพล ป้าแตน คิดฮอดเมื่อทุกช่องกดให้ตั้งแต่ไล่ไล่ไล่กดลูกสาวเบรกแม่ แม่ต้องเบิ่งจาก5 นาทีก่อน ไล่ยันมาพบ
เบิ่งไหลเลยบ่
ยันมาพบช่องไล่กดไล่กด
น้องน้องข่อยนะเบิ่งไหลเลยเนาะโอ้
จากแม่จากแม่
ยแม่นความลูกสาวได้โอ้มันบอกถูกแล้ว
พี่น้อง
เบิ่งสักหน่อย
โหดูนะ FC ทุกคน
อันนี้ไหล
โอ้ยไล่กดยันยัน
ไปยาวๆปานอีหยัง อย่ามาทัน
เบิ่งบ่ครบยันเบิ่งบ่
แม่
แม่บุภา
ครบ
แม่หลงทางไหม
นี่ก็มาหลายรอบแล้วเนาะ
หลงบ่ลง
ที่กกอกนะครับ
โอ้ยหลงไอ้หลัง
ล่าสุดที่ใหม่ยังมาไม่ถูกนะฮะติดต่อแอดมานามา
คนมาต้องหลงก่อนนะคะนะ
ลง
ก็เลยพามาทุ่งนาลุงพลนะฮะ
เอาแล้วบอก
เพิ่งมาถึงเนาะ
กินแต่ข้าวเช้าประมาณ3 กินอยู่
กิน น้ำกันค่ะ
ไปกินข้าวไหนคุณปะ
กินข้าวกันจ้าไปแม่บุพาไปกินข้าว
มีแกงเห็ดบ่
กำลังกินยังไม่แกงไม่แกงหวานค่ะแล้วก็
แกงทำไม
โอ้
ไอ้แกง
จ้าจ้าแจงยังกะกินจ้ะ
ไปชิมฝีมือแกงหน่อไม้กกอก
เอา
ไปหนูก็กินได้สองคำพอดีเห็นคุณแม่มาก็เลยวางคำข้าวเลยเนี่ยวิ่งมาหาคุณแม่เลยเนี่ย
แล้วนี่ แน่เด้อ อัน เอาปาก
ไปลงต่อใช่ไหม
เอาเครื่องครัวไปตรงข้าวกันเนาะ
ให้ ให้ ถอนจอนะอันนี้
โอ้ยเปิดได้แล้วมีงานทำเลยนะถอนต่อ
ยังคะนี่แม่ ของฝากขอนแก่นอันนี้แหม่นี่แหม่
เดี๋ยวแม่จะไปเติมน้ำมันให้ลุง
มื้อนี้แม่สิมาตำบักหุ่งสู่กินบ่ครับไม่จังได
โอ้
แจ่วปลาแดกบองนะฮะ
โอ้ยมะกอกก็ยังมีเหรอหน้านี้มะกอกก็ยังมีเหรอ
ประกอบนี่เก็บไว้เป็นปีแล้วจ้า
ปลาร้านะคะ 25 บาท
ปลาร้านะครับ พริกนะ
หื
ของแซ่บ
โอ้ถุงละ 25 บาท
โอ้บัก บักนาวนี่กับบักนาวปลูกก็เองอยู่บ้าน แต่ว่าอันนี้ต้องซื้อเพิ่น
อันนี้ก็ข้าวเหนียวดำ
ซื้อมาฝาก ซื้อมาฝากในความเต็มใจ
น้องเมย์ น้องเมย์ค่ะข้าวเหนียวดำเนี่ยค่ะ
ข้าวเหนียว น้องเมย์คนสวย <laughs> ข้าวเหนียวดำใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำนี่นะคะ
เลย
อ่ะให้พี่เมย์ชิมนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ พี่เมย์บอกว่าอยากปลูกข้าวเหนียวดำๆแบบนี้
อืม อร่อยไม่แข็ง
ต้อง
เราต้อง
หอม
เวลาแช่ต้องเอา
ต้องขอเมล็ดพันธุ์กับเพื่อน
แช่กับข้าวเหนียวขาวด้วย
ค่ะ
ผสมกัน
จะได้ไม่แข็งใช่ไหมแม่
จ้า
แต่นิ่ม อ่ะหนูชิมด้วยหน่อยนะ
หวานแบบจ้า
หวานเหมือนใส่กะทิ
เอามาให้กิน
ถ้าเราไปทำขนมดำ
เลยจ้า
แซ่บมาก
บ่เป็นหยังค่ะ ให้เพิ่นกินให้อิ่มซะก่อนค่ะคุณแม่บ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องห่วงคุณย่าพาดอกค่ะ
ใจดีมากๆแต่ปลาร้าก็เป็นผลไม้
หมดหรือยังคะแม่
เอ๊ะหนึ่ง
โอ้
ทั้งหอมทั้งหัวเรามา
อันนี้หอมแดง
นี่ยังไงแม่
อันนี้พิเศษเอาไปให้ลุง
อ๋อ
ให้ลุง
ให้ลุงบ่
เอาไปให้ลุง
เออไป ไปปุ่นลุงอยู่ปุ่นไป
มีน้ำด้วย
เอาไปให้ลุง
เออไปให้ลุงเนาะ เสียไปให้กับมือหรือว่าเจ้าสีเอาไว้ไปไหนเอาไป
เอาไปให้กับมือ
ให้กับมือ อยากจะเจอลุงนะฮะให้กับมือเลยนะ
จ้าโอ้ยมาสิมาฉาบปูนซอยอยู่แม่ ไปไหนบ้านยุคไกล มันบ่อยู่ไกลเนี่ยมากก้อยอีซอยแล้วเนี่ย
ทั้งคงเหลือสักแผ่นไหมให้แม่ไป
ถ่ายแม่บุภาได้แต่ถ่ายลูกสาวไม่ได้นะคะพี่น้อง
ลูกสาวเพิ่นอายกล้อง
อันนี้จะมาฝากจะมาฝาก แต่ว่ากันแล้วแต่ลุงสิแดง
ครับหลังจากเอาเงาะเอาอะไรไปไว้แล้วก็อยากจะเอาM100ไปฝากลุงพลนะครับ แม่บุผาของเรา
ลุง ลุง FC เอามาของมาให้
เครื่องดื่มนะครับมาให้ถึงรถเลยนะครับ
อยากจะเอาให้กับมือเลยเพิ่นว่าอยากให้ลุงได้ดื่มเพิ่นว่า
มอบให้ด้วยตัวเอง
จำได้บ่ ได้ลงให้ทุกคนด้วยก็คืออะไรไม่รู้ค่ะ เอานี้มาฝากอันนี้เอาไปให้น้อง
ทุกอย่าง
ไก่
ย่าง
ย่างก็ย่าง อันนี้เอามาให้ บำรุง ยามเหตุการณ์เหนื่อย แรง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 นะเป็นกำลังใจให้
ให้ลุงครับก็ไว้เดี๋ยวมาให้ลุง
ว่าดีใจนะไม่
ไม่ต้อง
ว่า
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ดีใจป่ะครับ
จ้าดีใจดีใจ ดีใจน้ำลายหลาย
เสียงหลายหลายบอก
จ้าดีใจน้ำลาย
วันนี้เอาอะไรมาให้ลุงบ้างครับ
อุ้ยเยอะแยะ
เยอะแยะเลย
จ้าให้ยูทูบเบอร์อันนี้ให้เอ็มร้อยให้ลุง กลับไปฝากน้องน้ำมนต์
ฝากน้ำมนต์เนาะ
จ้าไก่ย่าง
มาถูกได้ไง
อุ้ย <laughs> ตามพีที
ตามทีวีมา
ลงหน้าลงหลัง
หลังดีก็ดีใจนะครับ
มาด้วยใจรักแล้วก็ อะไรล่ะ FC ลุงพลเนาะ
ครับ
แล้วก็ FC ยูทูบเบอร์ทุกช่องที่อยู่กับลุงพล
ครับ
จ้า โดยเฉพาะ
ครับ
นี่แหละ อันนี้ก็ทำงานตั้งแต่วันแรกที่มาแล้วก็นอน จ้าเห็นใจ
เห็นใจนะ
จ้าเห็นใจ
ครับนี่ก็แม่บุภามาถึงทุ่งนาแล้วนะครับ ทุกคนครับ
เอาของมาให้นะครับ
ไปแม่บุภาไปกินน้ำกินท่ากันก่อนพูด
จ้าจ้าจ้า
นะฮะนู่นแหละตรงที่พักรับรอง นู่นแหละครับผม กินน้ำกินท่าพักผ่อน กินของกินข้าวด้วย นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับแม่บุภามาจากขอนแก่นนะฮะ FC ที่ติดตามข่าวสารบ้านลุงพลเนาะก็มาถึงทุ่งนาลุงพลโดยสวัสดิภาพ แล้วก็มีของฝากอาหารการกิน นะมาฝากยูทูบเบอร์ของเราเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็เอา เครื่องดื่มนะมาฝากลุงพลนะ นี่คือบรรยากาศทุ่งนาลุงพลมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ฝาก FC ดูคลิปให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากสินค้า ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์บูดิมสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยนะสินค้ามนโอมเนาะ TP สกรีนนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับ สั่งซื้อได้ในนามมานาสตอรี่สวัสดีครับ